รีวิว Snow White เอาจริงๆนะ ฉันอคติมาก ตั้งแต่เห็นหน้านางเอกแล้วยอมรับเลยว่าเป็นหนึ่งคนที่อคติสุดๆ แล้วก็ผิดหวังมาตั้งแต่ Little Mermaid เวอร์ชัน Live Action คือรู้สึกผิดหวังมากเหลือเกิน ทางนี้ก็เลยเข้าไปดู Snow White แบบไม่คาดหวังเลยเว้ย ปรากฏว่า เฮ้ย มันเป็น Live Action ที่สนุกที่สุดเลย ตั้งแต่ฉันดูมาฉันชอบมากกว่ามูฟาซ่าซะอีก แล้วก็เข้าใจแล้วว่าทำไม Snow White ต้องเป็นยายเรเชล Snow White เวอร์ชันเนี้ยมันไม่ได้ขาวมันไม่ได้สวยมันไม่ได้เหมือนในนิทานที่เราเข้าใจเขาตีความใหม่หมดเลยเว้ยแต่เหนือสิ่งอื่นใดถึงแม้นางจะไม่ได้สวยเท่าราชินีแต่หัวใจของนางสวยและเลิศมาก ที่สำคัญเว้ยในเรื่องใน live action มันมีการขยายให้มันน่าสนใจมากกว่าการ์ตูนนิทานที่เราอ่านๆแล้วก็รู้เรื่องกันมา อย่างที่เราเคยรู้เรื่องใน Snow White คือ Snow White อยู่ในโลงแก้วเจ้าชายขี่ม้าผ่านมาจุมพิตรักกันมันได้เหรอวะ Snow White ใจง่ายไปหน่อยว่ะแต่พอเขาตีความใหม่ใน live action ถึงแม้จะไม่มีโลงแก้ว ซึ่งไม่มีก็ได้มีทำไม เออ ค่อยเลิศขึ้นหน่อยมัน make sense ขึ้นเยอะเลย มาพูดถึงราชินีกันบ้างต้องบอกเลยว่าเปิดขึ้นมาปึ้งขนลุกโคตรๆเลยกับฉากเปิดของราชินี แต่หลังจากนั้นราชินีตุเย่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจริต acting การแสดงหรือการร้องเพลงเรามีความรู้สึกว่ามันได้กว่านี้เยอะมาก งงมากที่เปิดมาโคตรเกิด แต่พอกลางเรื่องกับท้ายเรื่องตายซะงั้นกลายเป็นว่า Snow White คือ the แบกพลังเสียงเอยใดๆเลยคือไม่ติดสิ่งที่ชอบที่สุดใน Snow White คือคนเหมือง คนเหมืองทั้ง เจ็ด คนคือน่ารักมาก และใครจะไปคิดว่าฉันจะต้องมานั่งเสียน้ำตาให้กับโดบี้คือโดบี้น่ารักมาก และที่สำคัญค่ะสัตว์ที่เราเห็นใน Snow White ทุกตัวพอมันเป็น live action บอกเลยว่ามันน่ารักจนใจเจ็บ แต่สิ่งที่ติดเลยสิ่งหนึ่งในเรื่องนี้ก็คือทรงผม Snow White คือเพื่อนฉันยังพูดเลยนะว่ายกโคนให้ Snow White นิดนึงไหมยิ่งฉากที่ Snow White ผมเปียกเจ็บปวดมากทำไมแกงขนาดนี้ นั่นแหละถ้าจะถามว่าติดเรื่องอะไรก็ติดเรื่องทรงผม Snow White นี่แหละแล้วว่าช่างผมแกงนางไปหน่อย แต่ตรงๆนะชอบมากสนุกตั้งแต่ต้นจนจบไม่รู้สึกว่าช่วงไหนน่าเบื่อหรือว่าหาวเลยอะไรเงี้ยไม่รู้สึกว่าเรื่องมันยาวไป มารีวิวมาบอกค่ะสำหรับคนที่ลังเลอยู่ว่าเฮ้ยจะดูดีไหมกระแสมันวุ่นวายเหลือเกินก็ไปดูเถอะทิ้งอคติมันออกไปซะหรือจะแบกอคติเข้าไปดูก็ได้ไม่อยากฟังเสียงเรเชลก็ไปฟังเสียงโบเมลดา เพราะ Snow White Live Action พี่ซาว่าเลิศจริง เอาเป็นว่าใครไปดู Snow White กันมาแล้วบ้างขอที่ไปดูกันมาแล้วจริงๆนะ มาคอมเมนต์รีวิวให้อ่านหน่อยค่ะ